สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นเลขมงคลงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะเลขเด่นเลขมงคลงวดนี้เด่น เลขหน้าปกเขาเด่นแปดกับหกนะคะเด่นแปดกับหก เลขเด่นงวดนี้เด่นแปดกับหกงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ มาดูงวดนี้เด่นแปดแอดคิดว่าเข้านะคะ เด่นแปดแอดคิดว่าเข้าเพราะว่ามาตรงกับกันกับหลายสำนักเนาะงวดที่แล้วเขามาไม่ตรงกัน ก็เลยไม่เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้าจริงๆนะไม่เข้าก็ไม่เข้าจริงๆแต่ว่าตัวเลขข้างในของเขา เข้านะคะ เข้าเลขมงคล เรามาพิจารณาตัวเลข ข้างในของเลขมงคลได้เลยจ้า อาจารย์พลอยไหมนะคะเรามาพิจารณาตัวเด่นของอาจารย์พลอยไหมนะคะงวดนี้มาหกกับแปดนะคะส่วนเลขล่างมาสองกับหก เด่นหกนะคะ เด่นหก สำหรับเลขเด่นงวดที่แล้วของอาจารย์พลอยไหมนั้น ล่างเข้านะคะล่างเข้าเข้าศูนย์สอง นะ เลขเด่นของเขาเข้าสองเต็งสอง นะคะแต่ว่าตัวจับคู่ไม่เข้า เราพยายามดูตัวเด่นของเขานะคะ งวดนี้เขาเด่นสองกับหก สำหรับเลขท้ายเนาะ สำหรับเลขท้ายเนาะ สองกับหก ก็มาตรงกันกับฟ้าใหม่ใจบุญนะคะฟ้าใหม่ใจบุญก็เต็งสองเหมือนกันนะคะนี่สอง เลขงวดนี้สองจะเข้าหรือไม่สำหรับฟ้าใหม่ใจบุญเนาะ ส่วนผังเลขล็อก มาแปดมาเจ็ดนะคะมาแปดมาเจ็ดแล้วก็เจาะใจลุงหวังก็มาเจ็ดมาแปดนะคะ เจาะใจลุงหวังก็มาเจ็ดมาแปด ฟ้าใหม่ใจบุญมาสองนะคะมาสอง ฟ้าใหม่ใจบุญมาสอง นี่ช่างทองอกสช่างทองมาสองนะคะ มาสองมาสามมาเจ็ด งวดที่แล้วเขามาสองเนาะ มาดูจอเวลาหาตัวเลข จอเวลาหาตัวเลขนี้ เขาจะมาหนึ่งมาเจ็ดนะคะมาหนึ่งมาเจ็ด เจาะเวลาหาตัวเลขมาหนึ่งมาเจ็ดอาจารย์จันสิริมาหนึ่ง รองสี่นะคะมาหนึ่งรองสี่ อาจารย์จันสิริ งวดที่แล้วตัวรองเข้านะคะแต่ว่างวดนี้คิดว่าหนึ่งเข้านะคะ เพราะว่าเป็นตัวเด่นเนาะอันนี้เจ็ดมาเจ็ด มาเจ็ด ส่วนมากเขาจะมาเจ็ด งวดนี้ส่วนมากเขาจะมาหนึ่งนะคะมาหนึ่ง ของจันจันสิริก็มาหนึ่ง ส่วนอาจารย์พลอยไหมนั้นมามาสองเนาะ อาจารย์พลอยไหมมาสอง หลวงตาแม้นมาเจ็ด หน้านี้มาหนึ่งนะคะมาหนึ่ง ส่วนเลขสามตัว มา เจ็ดสองเก้านะคะเนี่ย เจ็ดสองเก้า เข้านะคะ แต่ว่างวดนี้คิดว่า มาสามหรือไม่ เพราะว่าเขาจะเด่นสามเนาะ มาสามมาหนึ่งสามเนี่ย ตัวเด่นนะคะตัวเด่นมาหนึ่ง มาสามหรือไม่ นี่อาจารย์ศรีตะลุงนี้ตัวเด่นเขามาตรงกันกับ อาจารย์พลอยไหมเนาะมาสองมาหก มาสองมาหกนะคะ อาจารย์วันรวยก็มาสองงวดนี้สองหกจะเข้าหรือไม่เนาะ มาแบบนี้นะคะ มาแบบนี้ มาดูหน้าปกของหนังสือสำนักนี้นะคะ หน้าปกสำนักนี้ เดี๋ยวนะ หน้าปกสำนักนี้บังเอิญ บังเอิญเด่นเจ็ดนะคะบังเอิญเด่นเจ็ด เด่นเจ็ดเด่นสาม สมหวังเด่นห้าเด่นเจ็ด หวยล็อกเด่นแปดเด่นเจ็ด ฝันเป็นจริง เด่นแปดเด่นสามสรุปแล้วปกหนังสือเขาเด่นแปดเด่นเจ็ดนะคะ ปกหนังสือเด่นแปดเด่นเจ็ด อันนี้มาตรงกันกับอาจารย์พลอยไหมนะคะสองหก มาดูอาจารย์สาธิต ก็เด่นสองเหมือนกันนะคะหน้านี้เขาเด่นสองนะคะ เด่นสองนะคะนี่ อาจารย์สาธิตเด่นสอง หน้านี้เขาเด่นสองนะคะ อ่าตรงที่รูปสามเหลี่ยมนั้น เข้าทั้งสามตัวนะคะงวดที่แล้ว เนาะ เก้าเจ็ดสอง แอดก็มาเม้นไว้ที่เลขเจ็ดเหมือนกันนะคะงวดที่แล้วเนาะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ มาดูงวดนี้แอดคิดว่า ตัวเด่นของเขาจะเข้าหรือไม่เนาะแอดมาชอบเลขห้านะคะโดยเฉพาะเลขแปดห้า เนาะ งวดที่แล้วเข้าทั้งสามตัวเลย งวดนี้มา เก้าห้าสอง งวดนี้เลขมงคลก็มาสองเหมือนกันนะคะ เลขล่างเด่นสองรองแปด อันนี้เจ็ดแปดตรงกับ ไอ้ตรงกับสมหวังเนาะเจ็ดแปด ตรงกับสมหวังนะคะเจ็ดแปด แต่ว่าหน้านี้เขาเด่นสองนะคะ หน้านี้เขาเด่นสอง หน้านี้ก็ยังเด่นสองอยู่นะคะ หน้านี้ก็ยังเด่นสองอยู่จ้า เลขมงคลเขาเด่นสองนะคะหน้าเลขมงคลเด่นสอง มาดูอาจารย์แจ้วนภาชนบท สองตัวมาสองมาหนึ่งแต่ว่าเขาก็ยังเด่นสองอยู่นะคะนี่ นี่ยังเด่นสองอยู่ งวดที่แล้วหน้านี้ไม่เข้านะคะ มาดูหน้าเลขติดเทอร์โบ ส่วนมากแอดก็จะชอบเอามาพิจารณาเนาะเลขติดเทอร์โบเนาะ เลขติดเทอร์โบของ งวดนี้ มาดูนะคะ มาสองนะคะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเขามาสอง เนาะออกศูนย์สองตรงนี้เขาดึง แปดดึงเก้ามา งวดที่แล้วเขาดึงศูนย์มานะคะนี่ นี่เข้าศูนย์สองเนาะ เข้าศูนย์สองนี่ มาสอง ห้าตัวมาสองตัว ห้าตัวมาสองตัว งวดที่แล้วเขาดึง ดึงศูนย์ออกศูนย์สองเนาะ อันนี้ดึงแปดกับอันงวดนี้ดึงแปดกับเก้า งวดที่แล้วเขาดึงศูนย์ งวดนี้ดึงแปดกับเก้าแอดคิดว่าแปดเข้านะคะ ตรงนี้เขาดึงสองออกศูนย์สองเนาะ เจ็ดกับเจ็ดสอง ตัวจับคู่ไม่เข้านะคะแต่ว่าเขามีสอง เลขงวดนี้ก็มีสอง นะคะเลขงวดนี้ก็มีสอง เลขงวดนี้ก็มีสองเหมือนกันนะคะ ถ้าจะให้แอดชอบนี่ ก็จะเป็นตัวเด่นของเขานะคะแปดสองหก งวดที่แล้วเขามาเก้าอยู่นะคะหลักร้อยเขามาเก้าเนี่ย นี่ค่ะเขามาเก้านะคะงวดที่แล้ว งวดนี้เขามาแปดนะคะ มาแปด มาแปดมาหนึ่ง เนาะ แปดสองหกหรือไม่ เพราะว่าอาจารย์หมอสันเนี่ย เขามาสองนะคะเลขงวดนี้เด่นสอง เด่นสอง เด่นหกนะคะตัวเดียววิ่งหก เด่นสองเด่นหกนะคะ มาดูหน้านี้นะคะเนี่ย ถ้าเรามาพิจารณาดูดีๆนี่หน้านี้เขาจะเด่น เนาะ เด่นเก้าเด่นเจ็ดแล้วก็เด่นสองสำหรับงวดที่แล้วเนาะ มาดูงวดนี้เขาก็ยังเด่นสอง นะคะเด่นสองเหมือนกันนะคะ ยังเด่นสองอยู่เหมือนกัน เด่นสองเด่นเจ็ดนะคะ เด่นสอง เด่นสอง ดึงหกกับเก้ามานะคะดึงหกกับเก้า สองหก สองหก หรือไม่เนาะสองหกแปดหรือไม่เนาะ เจาะใจลุงหวังเด่นเจ็ดนะคะอาจารย์นี่ดึงห้ามาแต่ว่าเลขงวดนี้นี่ส่วนมากเขาจะดึงหก เด่นหกนะคะ อย่างหน้านี้ก็เต็งหกเหมือนกันนี่ค่ะเต็งหก นี่ก็เต็งหก เต็งเจ็ดนะคะ มาดูหน้ารวยสักทีเข้าปกรวยสักทีมาให้เราพิจารณานะคะ แอดคิดว่างวดนี้ รวยสักที แปด มาสามกับแปดแต่ว่าแอดคิดว่า แปดเข้านะคะ นี่จะเป็นตัวนี้เนาะ ปกหลัง แปดสามแต่ว่าเลขหน้าปกเขาก็มาแปดเช่นกันเป็นเลขแปดหกหกแปดเนาะ เลขงวดนี้แปดจะเข้าหรือไม่ ลองเอาไปพิจารณาโดยเฉพาะเลขหน้าปกงวดที่แล้วไม่เข้า งวดนี้ต้องเข้าแน่นอนนะคะให้ท่านเอาเลขหน้าปกไปพิจารณานะคะ นี่ไม่เข้าสักตัวเลย งวดนี้แอดคิดว่าต้องเข้าโดยเฉพาะ ห้าหกแปดนะคะ จะเป็นดัง อย่างที่แอดวิเคราะห์หรือไม่เนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดู ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่าน จงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ